เบิ่งครับ เพิ่นสิไปเก็บเห็ดแล้วเนี่ย เห็ดออกหลายพุ่นน่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า เพิ่นกำลังสิมาเก็บเห็ดครับเนี่ย เบิ่ง โอ้ย หลายมื้อนี้ เบิ่งครับ เพิ่นกำลังสิไป เพิ่นน่ะ เพิ่น โอ้ย มื้อนี้มาหลายมื้อนี้ มาเก็บบรรยากาศตอนยามเช้า เพิ่นมาเก็บเห็ดปวก เพิ่นน่ะ ออกหลาย เพิ่นมาเต็มโคกแล้วมื้อนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่เด งัวงามครับมื้อนี้ พ่อใหญ่เดบ่ได้เข้าโคกครับมื้อนี้ แต่ว่าพ่อใหญ่เดก็ลัดเพิ่นอยู่นี่ล่ะ อยู่เถียงนานี่ เพิ่นสิมาเบิ่งบรรยากาศการเก็บเห็ดครับ โอ้ แสก็ได้หลายแท้
มันน่า
ปาด ป้าหนมได้บักหลายเลยมื้อนี้ มื้อนี้พ่อใหญ่เดสิเก็บบรรยากาศคนเก็บเห็ดได้ พ่อใหญ่เด
มึงกินกันนี่
เออ คักแล้ววะ
น้ำจันผม
เออ ดวงมันยังหนมเนาะ เราสิได้ ครับ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่เดสิลัดเพิ่นอยู่เถียงนานี่แหละ เพิ่นสิออกมาทางนี้ล่ะ พ่อใหญ่เดสิรอรับ ว่าเพิ่นสิได้น้อยได้หลาย พ่อใหญ่เดบ่ได้เข้าไปมื้อนี้ ได้บ่เจ้า
ไปทัวร์
เอามีถุงบ่ เอาไว้ใส่เนี่ยมันหมุนบ่
ไปหาอยู่เถียงนาก่อนถุงน่ะ โอ้ ได้บักหลายเลย
พุ่นน่ะเห็ดไข่แล้วหนาพุ่นน่ะนะดิ พุ่นน่ะ
โอ้ย
บ่ได้เห็ดไข่ได้ลุงแป้น่ะ แล้วเฮาคู่น้อยคือของ
ยังขายังเนี่ย คือ
เห็ดไข่เอา
ขาใหญ่เลย โอ้ ได้หลาย
เห็ดไข่เด้น่ะ นี่น่ะ
นั่นนะ ถุงหอยนั่นล่ะ
แล้วเบิ่งเห็ดแต่มาเฒ่าคือเจ้าของแท้ลุงแป้ นี่นะ นี่นะ มันเห็ดหยังอยู่ไส เออ บ่มีผู้ไปเห็นนะ แล้ว
เห็ดปวกก็เฒ่าแล้ว เออ
ใครก็ข่อยอยู่ ข่อยบ่พอจักดอก
จ้อยๆ เหี่ยวๆ คือเจ้าของนั่นล่ะ เออ ได้ส่ำนั้นเอาละ
เกือบขาดได้สนเขา
นั่นน่ะ เกือบขาดพุ่นน่ะ บุกป่าฝ่าดงทั้งหลาย เกือบขาด
นั่นน่ะ ต้นพริกนะ
โอ้ คือไปพ้อเห็ดไข่มาปูไปจั่งใดวะ
ได้บ่มื้อนี้ บ่ฝนได้บ่เจ้า
บ่ บ่ บ่
โอ้ หมานอยู่ดอกมื้อน่ะ
นี่ล่ะ
เออ
บ่เห็นเห็ดปวกพอดอก
โอ้น่ะ
เนี่ย เห็ดปวกออกแล้ว
ส่ำนี้เก่าละ เมื่อวานนี่หมานอยู่
มื้อนี้แลง
เออ
ไปเมื่อไหร่ไปหาเห็ดไข่อีก เห็ดไข่อะ
ออกคือเก่าละ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งครับ เบิ่งเพิ่นได้เห็ด เห็ดปวก ตานี่ได้เห็ดปวก ตานี่ได้เห็ดปวกคือกัน อ๋อ บักหลายเลยวันนี้ เต็มถุงเลย มาเบิ่งตาเนี่ยวันนี้
ได้ป่นนี่แหละ อันนี้ได้ป่น
ตาเนี่ย ไปจะพาไปเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดมื้อนี้ เพิ่นได้บักหลายเลย เอาตา โอ้ เพิ่นน่ะ ได้บักหลายเลยเห็ดอ่ะ เบิ่งทางผิดได้บักหลายเลยเพิ่น เพิ่นน่ะ
เลี้ยงก็ออก
เออ บักหลายเลย มีกองได้บักหลาย เต็มถังสีเลย เพิ่นได้เห็ดปวก เออ เพิ่นว่างามเลยเห็ดปวก ขายบ่ ขายบ่
บ่ บ่ ไปได้กิน ให้ได้กินแน่
เพิ่นหาได้
ฝากได้
ว่าจะขอซื้อเพิ่นมาขายซ้ำครับ
ฝากได้ ฝากได้
เอาเนี่ย 50 บาทอ่ะ
โอ้ย ให้น้อยโอ้ ดอกละ 10 บาทเลย โอ้ย เอาไว้ถ้ากินจะหายากก็ได้ เอ้ย ได้หลายวะ เออ มีแห้งก็ได้หลายแต่ว่ามื้อนี้แหม เห็ดหยังแน่ละแห้ง เออ เห็ดหยังน่ะ เห็ดถ่านตัวนี้แหม ก็ได้หลายแต่ว่า
เห็ดตูมหมู
เห็ดตูมหมูมันจะว่ามีแห้งว่า ได้บักหลายเลยมื้อนี้ โอ้ มีแห้งได้บักหลาย โอ้ เต็มตามื้อนี้ ขนาดเลย ของแท้ ของแท้